ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญเลยครับ
พร้อมค่ะ หน้า18แล้วขึ้นประธานอะไรอ่ะนี่
นะครับประธานมีแล้วครับ
หน้า18มันก็มีอยู่แล้วปุก
ฮะ
ละสัตตมี
ฮะ
ประธานก็คือภิกขุไว้ครับปุก
ขึ้นขึ้น
ตรงไหนอ่ะ
ละ สัตตมี
หน้า 18หน้า18 ขึ้นอัตตะครั้งนั้นก่อนแต่ประธานมันก็คือภิกขุ
หน้า10 อ๋อ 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 ไปดูข้างบน ใช่วันนี้คนสายตาไม่ดี อัฏฐะครั้งนั้น เอกาทิวสังในวันหนึ่ง ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลาย ติสาวาสิโนผู้อยู่ในทิศโดยปกติ นี่ต้องมาเปิดอีก ชิน เตตวาคิดแล้วอิติว่ามะยังอันว่า เราทั้งหลายปัจจิสามะจักเฝ้าสัทธารังซึ่งพระศาสดาอิติดังนี้ อากันตวามาแล้วเจ ตวะ เจตวนังสู่พระเชตวัน วันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา ติสวาเห็นแล้วอาสีติมหาเถรัง ซึ่งพระเถระผู้ใหญ่80ทั้งหลายจรันตา ผู้เที่ยวไปอยู่วิหาจาริกังสู่ที่จาริกในวิหาร ปัตตวาถึงแล้ว วัสนัฏฐานังซึ่งที่อันเป็นที่อยู่จักขุปารัตเถระสะ ของพระจักขุบาลผู้เถระ จินเตตวาคิดแล้วอิติ ว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายปัจจิสามะจักเห็น วัสนัฏฐานังซึ่งที่อันเป็นที่อยู่อิตังปิแม้นี้ อิติดังนี้ ตะทะพิมุขขาเป็นผู้มีหน้าเฉพาะต่อที่นั้น สายังในเวลาเย็นอเหสุงได้เป็นแล้ว ตัสมิงคเนในขณะนั้น มหาเมโคอันว่าเมฆใหญ่ อุตหิตั้งขึ้นแล้ว เตภิกขุ อันว่าภิกษุทั้งหลาย มันเตตวาปรึกษากันแล้วอิติว่า อิตานิอันว่าการนี้ สายังจา โตจะ เป็นเวลาเย็นเกิดแล้วด้วย เมโค อุต ติโตจะ อันว่าเมฆตั้งขึ้นแล้วด้วย มายังอันว่าเราทั้งหลายอากันตวามาแล้ว ปัส สิสามารถจักเห็นปาโตวะในเวลาเช้าเชียวอิจิดังนี้ นิวัตติงสุกลับแล้ว เทโว อันว่าฝน วัสสิตวาตกแล้ว ปัฏฐ มยาเม ในยามที่หนึ่ง วิคโตไปปราดแล้ว มัชฌิมยาเมในยามันมีในต้ามกลาง เทโรอันว่าพระเถระ อารัฐวิริโย เป็นผู้ มีความเพียรอันปรารภแล้ว อา จินนะจังกัมมโนเป็นผู้มีจงกรมเป็นอาจิน โหติย่อมเป็น ตัสมาเพราะเหตุนั้น เทโรอันว่าพระเถระ โอตริ ก้ามลงแล้ว จังกมนังสู่ที่จงกรม ปัจจิยยาเมในยามอันมีในภายหลัง ปณะ ก็ ตถาในการนั้น อินทโกปกา อันว่าแมลงปีกค่อมทองทั้งหลาย พระหูมาก หุตตะหิงสุตั้งขึ้น แล้วภูมิยาบนแผ่นดินณ วุฒ ณววุฒายะ อันฝนตกใหม่แล้ว เต อินทโคปกา อันว่าแมลงปีกค่อมทองทั้งหลายเหล่านั้น เถเรครั้นเมื่อพระเถระ จังกมเนจงกรมอยู่ วิปัจจิงสุวิบัติแล้ว เยปุยเยนะโดยมาก อันเตวาสิกาอันว่าอันเตวาสิกทั้งหลาย ต่อไปณ สมัจจิงสุไม่กวาดแล้ว จังกมนัฏฐานังซึ่งที่ เป็นที่จงกรมเถระสะของพระเถระ กาลสะต่อการเอวานันเชียว ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอิตเรเหล่านอกนี้ เหล่านอกนี้ อาคันตวามาแล้ว อาสายะด้วยความหวัง อิติว่ามยังอันว่าเราทั้งหลายปัจจิสามะจักเห็น วัสนัฏฐานังซึ่งที่อันเป็นที่อยู่เถระสะของพระเถระอิติดังนี้ ทิสวาเห็นแล้ว ปานเกซึ่งสัตว์มีลมปานทั้งหลายจังกมเน ในที่จงกรม ผุดจิงสุถามแล้วอิติว่า โกอันว่าใครจังกมติย่อมจงกรม อิมัสสมิงในที่นี้อิติดังนี้ อันเตวาสิการว่าอันเตวา สิกทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า ปันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อุปัชฌาโยอันว่าพระอุปัชฌาย์อามากังของกระผมทั้งหลาย จังกมติย่อมจงกรมอิติดังนี้ เตภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อุจจายิง สุ ยกโทษแล้วอิติว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปัสสถะจงดู กัมมังซึ่งกรรมสัมมนัสสะของพระสัมมณะ เถโร อันว่าพระเถระ นิปัจจิตวานิทายันโต นอนประพฤกหลับอยู่สจักกุกาเลในกาลแห่งตนเป็นไปกับด้วยจักษุ อากาตวาไม่กระทำแล้วกัมมังซึ่งกรรมกินจิอะไรอะไร อิตานิในการ นี้ เถโรอันว่าพระเถระ เถโรว่าพระเถระมาปานกิปา พานี ยังสัตว์มีลมปราณทั้งหลายเอตตะเก มีประมาณเท่านี้ มาเรสิให้ตายแล้ว จินตเนนะด้วยความคิดอิติว่าอาหังอันว่าเราจังกมามิจะจงกรม อิติดังนี้ จักกุวิ กะละกาเลในการแห่งตนมีจักษุอันวิกล แล้วก็ ตรงนี้ผูกว่าเราน่าจะขึ้นประธานมาใหม่นะคะอาจารย์
ไม่น่าจะแล้วครับต้องขึ้นครับ
ใช่ค่ะ ผูกว่าต้องขึ้น เถโรอันว่าพระเถระ อักกะลิได้กระทำแล้วอนัตถัง ซึ่ง กรรมอันมิใช่ประโยชน์ อิติ ดังนี้ จินตเนนะด้วยความ คิดอิติว่า
อิติ
อหัง
ที่ลงเมื่อกี้เนี่ยไม่
คะ
ได้กระทำแล้วซึ่งกรรม อันไม่มีประโยชน์แล้วก็จินตเนนะด้วยความคิด
อ๋อค่ะ โสเถโรเอ้ยเถโรว่าพระเถระอัคริได้กระทำแล้วอนัตถังซึ่งกรรมอันมิใช่ประโยชน์ จินตเนนะด้วยความคิดอิติว่า อาหังเอ้ยถูกแล้วอา หังอันว่าเรากริสามิจักกระทำอนัต อัตถังซึ่งประโยชน์อิติดังนี้ ก็ อิติดังนี้สองครั้งนะคะอิติดังนี้ ก็อัตตะครั้งนั้น เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกันตวาไปแล้ว อาโรเจสุงกราบทูลแล้ว ตถาคตัสสะแก่พระตถาคตเจ้า อิติเอ้ยเดี๋ยว ตรงไหนอิติตรงไหน
ติสุดท้ายนะครับตัว
กราบทูลแล้ว มาดิสิเนี่ยอิติว่า กราบทูลแล้วอิติว่า ปันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ จักขุปาลัจเจโรอันว่าพระจักขุบาลผู้เถระ ปานาเก ยังสัตว์มีลมปราณทั้งหลาย ปะ พระหูมากมาเรสิให้ตายแล้ว จินตเนนะด้วยความคิดอิติว่า อาหังอันว่าเราจังกามามิจะจงกรมอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดา
ตัวไม่
ปุ
อิติสองตัว
จิ
มาเลติ
อิติดังนี้สองตัวขอบพระคุณเจ้าค่ะ ปุตสถานว่า พระศาสดา ปุจจิ ถามแล้วตรัสถามแล้วอิติว่า ปณะก็ โสจักขุ ปาลัต เถโร อันว่าพระจักขุบาลผู้เถระนั้น ปาเนยังสัตว์มีลมปราณทั้งหลายมาเลนโตให้ตายอยู่ ตุมเหหิอันท่านทั้งหลายทิฏโถ เห็นแล้วกิงหรืออิติดังนี้ เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่า ปันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โส จักขุ ปาลัตเถโร อันว่า พระจักขุบาลผู้เถระนั้น ปา นะเกยังสัตว์มีลมปราณทั้งหลาย มาเลนโตให้ตายอยู่ อัมเหหิอัน ข้าพระองค์ทั้งหลายณทิฏโถไม่เห็นแล้วอิติดังนี้ สัทธานว่าพระศาสดา อาหะตรัสแล้ว อิติว่า ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายณปัสสถะณปัสสถะ ย่อมไม่เห็นตัง ไม่เห็นอะไรอะคะอาจารย์ <laughs> ถูกโยกไม่ถูก
ซึ่ง <coughs> พระจักขุบาลนั้น
อ๋อ ตัง มหาปาลังซึ่งพระ มหาปาละนั้น ยะถาฉันใดเอวะนั่นเชียว
ครับ
โส เดี๋ยวนะ จักกุ ปาลัต เถโร อันว่าพระ จักขุบาลผู้เถระ โสปิแม้นั้นณปัสสติย่อมไม่เห็นปาเนซึ่ง สัตว์มีลมปราณ ทั้งหลายเตเหล่านั้น ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มรณะเจตนานามะ ชื่ออันว่า เจตนา แปลว่าอะไรนะ เป็นเหตุตายชื่ออันว่าเจตนาเป็นเหตุตาย ขีณาสวานังแห่งพระ ขีณาสพทั้งหลาย นัตติย่อมไม่มี อิติดังนี้ เตภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่า ปันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเป็นประธาน
แปลลักษณะก่อน
อุปนิสสเย ครั้นเมื่ออุปนิสัย อรหันตัสสะ ของพระอรหันต์ อัตติเอ้ยสติมีอยู่ สติมีอยู่ เดี๋ยวนะ จักกุ ปาลัตเถโลอันว่า